Became, become. Begin, began, begun. Break, broke, broken.
นั่งนั่งนอนนอนอยู่นิ่งๆ จู่ๆความสำเร็จก็วิ่งเข้าหาเขาทำกันยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้ครูปาล์มอยากจะมาแบ่งปันเคล็ดลับนะคะ ว่าทำยังไงนั่งนั่งนอนนอนอยู่นิ่งๆ ก็ได้เกรดที่ดีขึ้นค่ะ ครูปาล์มเชื่อว่าทุกบ้านมีโทรศัพท์มือถือ ลองเปิดดูนะคะ ว่าในโทรศัพท์มือถือมีปุ่มหรือมีแอปที่เป็นอัดคลิปเสียงใช่ไหมคะ ลองใช้แอปนี้หรือปุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ อัดคำศัพท์ อัดเสียงของเราที่เป็นคำศัพท์ หรือเป็นบทเรียนที่เราต้องย้ำซ้ำทวนหรือทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เปิดซ้ำๆ ย้ำๆ แล้วก็ทวนได้หลายรอบเลยนะคะ สามารถเปิดตอนที่เวลารถติด หรือก่อนนอนได้ยิ่งดีค่ะ ง่ายๆเท่านี้ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองเกรดหรือคะแนนเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ ใครใช้ได้ผล ส่งคำตอบมาหาครูปาล์มที่คอมเมนต์บ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ